มาแล้วใครที่แบบว่ากลัวว่า
ไม่เกี่ยวกับสมมุติบัญญัตินะมันคือสภาวะจริงๆนะเพราะงั้นแล้ว
จะปลูกไม่ได้ปลูกไม่ติดไม่ต้องกังวลนะคะไปถึงก็คือว่า
พิธีการพิธีรีตองต่างๆมันจะ มันแทบจะไม่มีเลย
อ่านี่เขี่ยได้ไหมเนี่ย <laughs> นี่ออกมาหนึ่งมาสองนะ
มันจะไม่ต้องมีอะไรเยอะ เดี๋ยวทุกคนเข้าถึงสภาวะทุกคนจะเข้าใจเรื่องของ
แล้วเมื่อวานจะตามใส่ไปข้างๆอีกนะจะรอดูนะว่าเขาจะขึ้นไหมตอนนี้คือขึ้นสองแล้ว
การที่ไม่ต้องมีพิพิธีรีตองอะไรเยอะเลยมันจะง่ายๆมากๆเลยนะ
วันที่ประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแจมโพสไป
อ่ะไปต่อนะ
ก็คือใส่ไปสามเมล็ดเนาะ
และนะหลังจากที่
สามเมล็ดนี่คือมาแล้วนี่น่าจะใช่อีกอันหนึ่งนะแต่เป็นขาวๆอยู่นะคะ
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้วเนี่ย มันจะมีเอ่อ
ขึ้นนะคะ สามเมล็ดขึ้นนะคะนี่ถ้ามองไม่ผิดนะแต่ยังไม่อยากไปเขี่ยนะนะคะ
กลุ่มคนเนี่ย ที่ บอกว่าเป็นสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ก็จะแตกตัว
เอาเป็นว่าขึ้นมาแล้วเห็นชัดๆแล้วสองเมล็ดสองต้น
แตก เหล่าแตกกอ
ได้แน่นอนก็คือจะบอกว่า
มาสร้างเอาแค่ประเทศไทยแล้วกันสำนัก
ถ้านะเราต้องไปซื้อนะ
ที่จะพูดเปรียบเทียบเป็นคำ
คุณต้องจ่ายนะ
สมมุติบัญญัติเฉยๆนะ
เอ่อหกสิบแปดสิบ
แตกเหล่าแตกกอ
ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบบาทต่อต้นนะ
แตกหน่อไปเยอะมากคำสอนที่แตกแตกต่างอะไรกันก็เยอะแยะมากมาย
แต่วันนี้นะคะการสะสม การสะสมคลังอาหารของเรานะคะทุกคนนะคะจะดำแจกฟรีเมล็ดพันธุ์นะคะแจกฟรีเมล็ดพันธุ์ช่วยค่าจัดส่งกระแตมอย่างเดียว
บางท่านก็บอกว่า พุทธวจนะมาจากอาลีปริยัติมาจากบาลีบางสำนักก็ นู่นนี่นั่นคือที่พูดออกมาให้ฟังเนี่ยคืออธิบายให้ฟังว่า
อยากจะได้กี่เมล็ดนะคะบอกมาเลยถ้าเกิดมีที่เยอะนะ ก็ขอเยอะได้เลยตามมีนะมีแบ่งปันให้นะคะทักทายมาเลย
หลังจากที่องค์พระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้วเนี่ย
มาที่ไลน์แอดนะ
มีการ
ไลน์แอดได้เลยแดมใส่ลิงก์ไว้ให้นะ
นำคำสอนของท่านเนี่ยมาอะไรเยอะแยะมากมาย มันมันไม่มันคือเส้นทางแต่มันไม่ใช่วิธีการแห่งการดับทุกข์
อันนี้คือเป็นเมล็ดพันธุ์ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่
มันยังไม่เรายังไม่ได้เข้าใจอริยสัจเรายังไม่เข้าใจดับทุกข์
เอ่อชดามเก็บไว้แบ่งแจกจ่ายนะใครปรารถนานะคะ
เออเรายังไม่เข้าใจ
ทักทายมาที่ ไลน์แอดได้เลย
การดับทุกข์คือนิโรธเราไม่เข้าใจ
คือถ้าทุกถ้าชดามเพาะแล้ว
เพราะงั้นไม่ว่าเราจะเข้าไป
ส่งให้มันจะยุ่งยากเนาะ
แวะเวียนเรื่องเทศเรื่องของพิธีการอะไรต่างๆก็แล้วแต่มันคือเวลาที่เรา
พี่น้องทุกคนก็เตรียมกระถางเอาไว้เตรียมกระถางเอาไว้แล้วก็ เอ่อเตรียมดินเอาไว้ไปถึงก็คือแช่น้ำอาจจะแช่น้ำ
เราไม่รู้ เมื่อเรารู้แล้วเรามีวิชา
หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหรือว่าคืนนึงหรืออะไรก็แล้วแต่
เราก็เข้าใจมากขึ้นแต่ณตอนนี้ใครที่จะรุ่มหลงลุ่มเลแต่ก็ยังหลงแค่เพียงเพียงกามสิ่งสิ
แล้วก็ปลูกได้เลยเนี่ยเขาจะทำปลูกขึ้นแน่นอนทุกคนนะทุกต้นนะคะทุกต้นขึ้นแน่นอนนะคะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคือเราเข้าใจว่า
อ่าทักทายมาเลย
ครั้งหนึ่งเราก็เคยเป็นแบบนั้นใช่ไหม
นี่คืออีกหนึ่งต้นที่เขาขึ้นเองนะคะเขาขึ้นเองเนาะ แล้วก็ ขึ้นเองเยอะมากนะคะขึ้นเองเยอะมากแล้วก็จะไต่จะเลื้อยนะคะคือ แรกๆที่บ้าน คือแรกๆที่บ้านเนี่ยจะทำแบบจะเน้นเป็นไม้ไม้มงคลกับไม้ดอกไม้สวยงามนะแต่พอเราอยู่ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วเอ๊ะไม้มงคลไม้สวยงามมันไม่ได้สามารถที่เอามากินได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอาหารมันเป็นอาหาร ตา อาหารใจแต่มันไม่ได้เป็นอาหาร body ใช่ไหม แต่คราวนี้ ขจรเนี่ยเข้ามาเอง คือเราอ่ะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราอยากจะ มีต้นอะไรที่มันมาเลื้อยให้กับต้นนี้มันมีมูลค่ามากขึ้นตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น หลายต้นนะแตมก็จำชื่อไม่ได้หรอกนะแต่ข้างหน้าแตมเนี่ยคือ ต้นเชอรี่เนี่ยก็มีละก็จะไต่นะเขาจะไต่ตั้งแต่โคนขึ้นไปนะคะ เนี่ยเขาก็จะไต่เขาก็จะไต่จะเลื้อย เยอะมากนะคะที่บ้านนี่เยอะมากแล้วก็ช่วงนี้ฝนตกนะคะก็ต้องขอบคุณเนาะ ขอบคุณดินน้ำลมไฟสมดุลดีงามนะไปข้างหน้า สไลด์ไปก็จะมี ต้น จะมีต้นขี้เหล็กนะต้นกล้วย แล้วก็จะมีอุ้ยหลายต้นค่ะมองไปคือได้ประโยชน์หมดเลยได้กินหมดทุกอัน ที่กินกับเมี่ยงนะใบเมี่ยงนะ แล้วก็เนี่ยจะเป็นมะเขือเป็นอะไรเงี้ยก็คือผสมผสานแล้วก็จะมีฟักมีแฟงก็เราจะไต่ขึ้นตรงนี้จะเป็นทางขึ้นบ้านหลังเล็กแล้วไม่มีใครอยู่นะคะอ่าก็เราก็มาสร้าง อ่าเขาเรียกว่ามาทำมูลค่าพื้นที่ตรงนี้แต่ว่ามัน ก็คือยังปลูกอะไรเยอะมากไม่ได้เพราะว่ามันมีขจรขึ้นไง มันมีต้นขจรขึ้นก็เลยตรงเนี้ยเนี่ยโคนต้นเชอรี่ตรงเนี้ยแตมกะว่าจะไปเอา ไปเอาฟักแฟงอะไรเงี้ยมาปลูกเพิ่มเติมเพราะตรงนู้นจะมีฟักอยู่แต่แตมพาไปดูฟักนิดนึงนะ นี่คือต้นฟักนะ ที่ไว้แกงกะทิหรือว่าต้มจืดนะคะ อ่าเนี่ยก็คือปลูกปลูกปลูกมานี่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 สไลด์มานี่สไลด์มานี่ ตรงกันข้ามกับเมื่อกี้อาจารย์ปลูกไว้ตรงนี้สองต้น ปลูกไว้สองต้นแล้วเขาก็ค่อยๆเลื้อยขึ้นไป ชะแตมชอบไม้ที่มันเลื้อยๆอะเออมันดูมีความสุขมันดูมีความเป็นเป็นเครือญาติดีนะ อ่าแล้วตรงนี้ก็มี องุ่นนะนานแล้วนี่มียอดองุ่นอยู่ แต่องุ่นเนี่ยนะเราจะหวังผลเขาเนี่ย ก็คือจะต้องปลูกในร่ม เดี๋ยวจะต้องวางแผนก่อนนะต้องวางแผนก่อนตอนนี้คือเขาจะโดนเอ่อน้ำค้างโดนอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เอาแบบไม้แบบว่าทนทนก่อน ไม้ที่จะได้กินแล้วทนทนก่อนนะเนี่ยก็คือเป็นฟักตรงนี้เป็นฟักนะ
เรียนพระไตรปิฎกมาแบบเอ่อพระธรรม
แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้
แปดหมื่นสี่พัน
คือตอนเนี้ย
คือจะท่านจะเป๊ะเป๊ะ
ตัวแตมเองเนี่ย
ทำ
เอ่อกำลัง
องค์ธรรมเนี่ยท่านจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนั่นคือจริต
กำลังปลูกถั่ว
ส่วนจะมีสภาวะ
ถั่วฝักยาวที่ไม่ต้องใช้ค้าง
อาจจะไม่เก่งภาษาพูดอาจจะไม่เก่ง
เดี๋ยวเชแตมจะเก็บไว้สักห้าต้นที่แบบว่าไม่เก็บฝักมันเลย
แต่เราจะสัมผัสได้ว่าท่าน ปัญญาเฉียบพอนะเพราะงั้นแล้วการที่เราจะ
แล้วจะเอาไว้แบ่งแจกจ่ายคือทุกคนเนี่ย
การเนี่ยที่ต้องย้อนไปฟังคลิปที่แล้วที่ดันพูดเรื่องของพลังห้ากับอินทรีย์ห้า
สามารถปลูกในกระถางได้ เป็นไม้ประดับได้แต่สามารถเก็บฝักกินได้ด้วยนะคะ
เมื่อไหร่ที่อินทรีย์ของเรามันกล้าแกร่งเราจะเช็คได้เลยเราจะเป็นผู้เช็คได้เลยว่า
เดี๋ยวจะเอาไว้แจกจ่ายตอนนี้คือ คือโตแล้วโตแล้วที่แตมถ่ายไปเนาะเดี๋ยว
ครูบาอาจารย์ท่านไหนท่าน จริตของท่านเน้นเรื่องอะไรท่านเน้นเรื่องของความ
เดี๋ยวก็คงจะออกดอกออกฝักอะไรเงี้ยเดี๋ยวแตมจะส่วนหนึ่งคือเก็บไว้กินแจกจ่ายแล้วก็
เน้นเรื่องของ เอ่อเน้นเรื่องของ
จะมีสักสี่ห้าต้นที่จะปล่อยให้มันเป็น
เอ่อองค์ธรรมภาษาสอน
เป็นฝักที่แห้งแล้วก็
แต่เน้นพระองค์ธรรมที่ที่ท่านปฏิบัติโดยท่านถึงสภาวะนั้นอันเนี้ยเรา
แบ่งปันให้ทุกคนได้ไปปลูกนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือ ปลูกเป็นดอกขจรกันก่อนนะจ๊ะ
และสิ่งที่เราจะต้อง แต่
ฝักขจรต้นขจรนะคะ
สิ่งที่เราจะ
อ่าทักทายไปเลยคนไหนอยากปลูกนะคะติดแน่นอนเพราะมันเป็นพืชทน
หลุดพ้นหรือเราจะ เข้าถึงสภาวะของ เอ่
พืชพืชทนพืชแล้ง
อ เอ่อสภาวะของอรหันต์เนี่ยนิพพาน
นะแล้วก็ ฝักหวานกรอบนะคะ
เราต้องเป็นสภาวะ
ดอกก็สามารถเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ
คือไม่ใช่ว่าเราไปเรียน
ดอกก็สามารถ
เอ่อไปเรียน
เจียวไข่ต้มจิ้ม
อะไรต่ออะไรคือสำเร็จหมด แต่ไม่ได้เข้าถึงสภาวะที่ต้องแยก
น้ำพริกได้หรือผัดน้ำมันได้นะคะ
ที่จะหลุดพ้นได้คือเข้าใจ
ก็อยากให้ทุกคนเริ่มสะสมนะสะสม
แยกออกจากกันไม่ใช่เดี๋ยวทุกคน
คลังอาหารไว้ที่บ้านนะคะ
ปฏิบัติไปเรื่อยๆก็จะรู้แหละเพราะว่าครูบาอาจารย์บางท่าน
ทักทายใหม่เลยค่ะ